สำหรับคลิปนี้น้องต้นข้าวถึงกับไม่สบายใจเมื่อเห็นข้อความที่โพสต์ตำหนิน้องจนต้องออกมาโพสต์ชี้แจงไปดูข้อความนี้กันเลยครับ
ต้นข้าวดังแล้วอย่าลืมตัวนะ ลุงเป็น เอฟ ซี ตลอดเชียร์มา คนกาญเหมือนกัน พอมาเจอจริงบอกอย่ามายุ่ง อย่ามาแตะตัว อ๋อ ดังแล้วลืมตัว
น้องต้นข้าวก็มีโพสต์ชี้แจงดังนี้
หนูขอโทษนะคะ ขออนุญาตเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เพราะอ่านจากโพสต์แล้วไม่ค่อยสบายใจเลยค่ะ หนูคิดว่าเมื่อคืนที่เจอกับพี่เขาที่หน้าเซเว่น พี่เขาเป็นผู้ชายค่ะ และพอหนูเดินออกมาจากเซเว่น พี่เขาทักและบอกว่าพี่ติดตามน้องมานาน เดินเข้ามาทำท่าจะกอด ซึ่งหนูพูดว่าไม่ได้ค่ะพี่ กอดไม่ได้นะคะ พร้อมกับสีหน้ายิ้มยิ้มเขินเขินแล้วก็ไหว้พี่เขา ซึ่งพี่เขาก็ถามต่อมาว่าพักอยู่ที่ไหนครับเนี่ย หนูก็ตอบว่าแถวๆนี้ค่ะพี่ นี่คือเหตุการณ์ของเมื่อคืนหน้าเซเว่นค่ะ หนูไม่เคยลืมตัวนะคะ เจอแม่แม่พ่อพ่อหนูยกมือไหว้ตลอดเลย ยิ้มให้แม่แม่ทุกคน แต่พี่เขาเป็นผู้ชาย ซึ่งหนูก็ดูตามความเหมาะสม ไม่ใช่ว่าแตะตัวไม่ได้นะคะ แต่ว่าบางทีหนูก็รู้สึกว่าไม่ควรค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ความคิดเห็นส่วนตัวถ้าเป็นอย่างที่น้องอธิบายไม่ควรทำอย่างยิ่งยิ่งเป็น เอฟ ซี ที่รักจริงด้วยแล้วยิ่งไม่ควรทำแบบนี้โดยเด็ดขาดน้องเป็นผู้หญิงนะครับขนาดศิลปินผู้ชายเขายังไม่ทำแบบนี้เลยนะครับมาดูตัวอย่างความคิดเห็นหลังจากที่น้องต้นข้าวโพสต์คุณพี่ท่านนี้บอกว่าจะไปกอดเขาส่งเดชได้ไงมากอดตูนี่ต้นข้าวเขาเป็นเด็กผู้หญิงมะรึงบ้าหรือเปล่าคุณพี่ท่านนี้บอกว่าหนูทำถูกต้องแล้วค่ะและคุณพี่ท่านนี้บอกว่าเซฟตัวเองดีที่สุดค่ะเราเป็นผู้หญิงและนี่ก็เป็นคำอธิบายคำชี้แจงของน้องต้นข้าวหลังจากที่มีใครบางคนโพสต์ไม่ดีถึงน้องก็หวังว่า เอฟ ซี แฟนคลับน้องคงจะเข้าใจน้องนะครับและก็หวังว่าคงจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับน้องอีกนะครับ